ยอดขาย สองแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท มาสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับคิวออนบ็อกกันในช่อง Q Money mentor กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับคิวจะมาแจก สี่ เทคนิคนะครับในการสร้างยอดขายให้ได้ สองแสน บาทใน หนึ่ง เดือน โดยที่คุณนะครับไม่จำเป็นต้องออกจากงานประจำไม่จำเป็นต้องออกจากเรียนคุณก็สามารถสร้างรายได้ช่องทางนี้ได้ครับเดี๋ยวคิวก็ต้องขออธิบายเบื้องต้นก่อนนะครับว่านายหน้าหรือ Affiliate เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมนายหน้าหรือ Affiliate เนี่ยมันเป็นอาชีพที่ตอนนี้มาแรงมากๆครับวันนี้ครับคุณหยิบอะไรก็ได้ในบ้านของคุณไปรีวิวครับถ่ายคลิปวิดีโอลง TikTok ครับแล้วเมื่อลูกค้าครับเห็นคลิปวิดีโอของคุณแล้วซื้อสินค้าผ่านคลิปวิดีโอของคุณคุณก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นครับวันนี้นะครับคุณก็ไม่จำเป็นต้องแพ็คของเองส่งของเองสต็อกของเองรวมไปถึงคุณไม่จำเป็นต้องตอบแชทลูกค้าคุณก็สามารถสร้างรายได้จากช่องทางนี้ได้ครับมันง่ายๆเลยใช่ไหมครับคิวบอกตรงว่ามันง่ายมากๆครับแล้วซึ่งยอดขายคิวได้โชว์ให้กับทุกคนได้ดูไปนะครับมันเป็นยอดขายแค่เพียงสองคลิปวิดีโอเท่านั้นก็สามารถสร้างยอดขาย สองแสน บาทได้แล้วนะครับผมนอกจากสร้างเดือนแรกนะครับที่เขาทำได้เดือนละ สองแสน นะครับผมเดือนถัดมาเนี่ยก็ยังได้แสนกว่าบาทและก็ยังได้รายได้มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้ครับผมแค่เพียงสองคลิปวิดีโอเท่านั้นทำไมถึงสร้างรายได้ได้มากขนาดนี้ครับผมแต่ก่อนที่จะไปฟังนะครับก็อย่าลืมไปติดตามหนึ่งแฟนเพจนะครับนั่นก็คือแฟนเพจของ Q Money mentor ครับและอีกหนึ่งช่องทางครับ TikTok Q Money mentor อีกเช่นเดียวกันครับผมเพื่อไม่การเสียเวลาไปรับชมกันครับผม และเทคนิคที่หนึ่งนะครับตอนนี้ใครมีปากกาจดไว้ได้เลยนะและใครได้เจอคลิปนี้เนี่ยถือว่าโชคดีมากๆครับเราจะหอบเงินเนี่ยไปเที่ยวข้ามปีกันนะครับปีหน้าจะต้องเป็นปีที่ดีที่สุดของคุณครับอย่าลืมนะครับว่าเราจะตั้งเป้ากันทุกปีนะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะเราจะเติบโตสิบเท่าทุกปีนะครับผมเอาหนึ่งเท่าสองเท่ามันน้อยไปเราต้องเติบโตเป็นสิบเท่านั่นเองนะครับโอเคนะครับเทคนิคที่หนึ่งนะครับที่วันนี้คือจะมาแจกกับทุกคนได้ฟังครับนั่นก็คือ สินค้าที่เราเอามาครับผมเราไม่สมควรเอาสินค้าที่เป็นกระแสนะครับผมแต่สินค้าตัวนั้นสามารถทำกระแสได้อ่านะครับผมแล้วสามารถซื้อซ้ำได้อ่านะครับอ่ะเข้าใจไหมครับเข้าใจเข้าใจไหมครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นสินค้าในคลิปวิดีโอที่ผมเอามาให้กับทุกคนได้ดูว่าสร้างรายได้ สองแสน บาทเนี่ยใช้แค่เพียงสองคลิปเองนะไม่ต้องลงเยอะสองคลิปเท่านั้นก็สร้างรายได้ สองแสน แล้วในคลิปนั้นนะครับเขาเป็นคลิปขายสินค้าเกี่ยวกันกับน้ำหอมนั่นเองนะครับผมทำไมทำไมถึงขายน้ำหอมและขายดีนะครับผมอย่างแรกนะครับน้ำหอมเป็นสินค้าที่สามารถซื้อได้ครับซื้อง่ายราคาแบบหลัก สาม สี่ ห้าร้อย หรือหลักสิบใน TikTok เนี่ยมันซื้อง่ายมากๆนะครับผมต่อมาครับน้ำหอมเนี่ยใช้แล้วหมดไปครับอ่านะครับผมถ้าเกิดเราใช้แล้วหมดไปเนี่ยมันก็เกิดทำให้มีการซื้อซ้ำนั่นเองนะผมเวลาซื้อซ้ำเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะขายของได้ถูกต้องไหมฮะอย่างที่สามครับสินค้าไม่เป็นกระแสมากจนเกินไปอ่าอันนี้เดี๋ยวคิวขอยกตัวอย่างเช่น ในช่วงโควิดใช่ไหมครับ หลายๆคนรู้จักอันนี้ใช่ไหม face shield นะ face shield ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโหขายดีมากๆนะครับ ขายแบบราคาแพงเท่าไหร่คนก็ยอมซื้อ แต่ณปัจจุบันนะครับสินค้าพวก face shield ใครจะมาซื้อ ไม่มีเลยถูกต้องไหมครับ นั่นก็คือสินค้าที่มันกระแสมากจนเกินไปจนพอไม่มีกระแสเนี่ยมันขายไม่ได้ แต่น้ำหอมตัวนี้ครับ ไม่ว่าเขาจะมีกระแสหรือเขาไม่มีกระแสนะครับเขาก็สามารถขายได้ครับผม แต่ทำไมว่าน้ำหอมเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้เขามีกระแสได้อ่ะผมขอยกตัวอย่างเช่นละกันนะ ถ้าเกิดมีดาราท่านหนึ่งอย่างเช่นญาญ่าอุรัสยาหรือว่าน้องลิซ่าแบ็คพิงค์เนี่ย เอาน้ำหอมตัวนี้ขึ้นมาถือนะครับ ราคาน้ำหอมตัวนี้หรือว่ายอดขายน้ำหอมตัวนี้ต้องพุ่งสูงๆถูกต้องไหมครับ อันนี้คิวก็พูดให้ทุกคนมองภาพบอกว่า ถ้าเกิดสินค้าตัวนี้ครับไปอยู่กับอินฟลูเอนเซอร์ดังๆ หรือไปอยู่กับดาราดังๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโอกาสที่มีกระแสกลับขึ้นมาครับ พอมีกระแสกลับขึ้นมาแล้วเนี่ย เราทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกันกับสินค้าตัวนี้ ตัวนี้ก็จะทำให้มียอดขายได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ในข้อที่หนึ่งครับ ข้อนี้เลยนะสำหรับใครนะที่ยังลังเลสงสัยในเรื่องตัวสินค้าอยู่เออเราจะเลือกขายสินค้าอะไรดีนะ วันนี้ครับคิวเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆผู้หญิงนะติดตามคิวเยอะนะในใน YouTube อันนี้คิวจะบอกว่าพวกครีมต่างๆที่คุณมีนะครับผมโหแม่งแทบจะขายได้นะครับใน TikTok เลยนะแทบจะขายได้ทั้งหมดแต่บางท่านนะพี่บางท่านแบบไม่อยากจะโชว์หน้าใช่ไหมไม่อยากจะโชว์หน้ามีอีกสิ่งหนึ่งครับที่ผมคิดออกเลยมาปึ๊บปึ๊บเลยนะครับผมมีนักเรียนหนึ่งคนของคิวครับเขาเป็นทำเกี่ยวกับ อาหารนะครับผมอาหารไทยนะครับสอนอาหารไทยเนี่ยเขาก็สามารถขายกระทะขายตะหลิวนะครับรวมไปถึงนะอะไรนะที่เราแบบใช้เกี่ยวกับเครื่องครัวแล้วใช้แล้วหมดไปมันเยอะมากนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเกลือซีอิ๊วอย่างเงี้ยน้ำมันอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมครับพอมองภาพเราก็จะได้เจอสินค้าหลายตัวมากขึ้นที่มันอยู่ใกล้ตัวเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคสองครับอันนี้คิวเชื่อว่าเทคนิคนี้เนี่ยถ้าเกิดใครได้ไปแล้วจะจะแบบโหปลดล็อกนะครับหลายๆคนได้ยินแล้วปลดล็อกอย่างแน่นอนนะอันนี้คิวแบบมาให้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนั่นก็คือเราจะให้คลิปตัวเนี้ยพอลูกค้าเห็นแล้วซื้อของเลยอ่าหลายๆคนนะครับทำนายหน้า TikTok มาสักพักหนึ่งแล้วทำไมคนดูคลิปเราก็เยอะโอ้โหหลักพันหลักหมื่นหลักแสนแต่ทำไมไม่ยอดขายอ่าอันนี้มีคนเจอเยอะมาก กดคลิกเข้าไปดูตะกร้าแล้วแต่ทำไมไม่ซื้อเพราะอะไรทั้งๆที่คลิปเรายอดวิวก็เยอะนะครับผมเพราะว่าเขายังลังเลอยู่อ่านะครับผมในตัวคลิปวิดีโอที่ผมนะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ทุกคนได้ดูนะครับมันจะเป็นวิธีการรีวิวแบบป้ายยานั่นเองนะสำหรับคนที่แบบเฮ้ยดูผ่านมาแล้วหลายคลิปด้วยอย่างเช่นเป็นน้ำหอมตัวนี้ก็ได้เขาดูผ่านมาโอ้หลายคลิปแล้วเออเฮ้ยมันก็น่าใช้ดีนะเฮ้ยคนนี้ก็มาพูดเฮ้ยมันก็น่าใช้คนใช้เยอะนะแต่เราก็ยังไม่มั่นใจนะครับผมคลิปตัวนี้มันก็เลยเป็นเหมือนคลิปปิดการขายเราก็เลยมารีวิวว่าเฮ้ยตัวเนี้ยแม่งถ้าเกิดใช้นะเราให้คะแนนแม่งเต็มพันเลยเออนะครับผมบางคนเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเลยแล้วกันนะแพ้เพราะรีวิวบางทีเราไปซื้อสินค้าบน Lazada Shopee หรือ TikTok อย่างเงี้ยแล้วเราเลื่อนลงไปเจอรีวิวเฮ้ยรีวิวน่าซื้อจริงๆว่ะฉะนั้นนะครับคลิปตัวนี้เนี่ยก็เลยทำในรูปแบบนั้นนั่นเองนะครับผมจึงทำเป็นการแบบว่าเออเราสรุปแล้วนะตัวเนี้ยมันใช้ดีคนก็เลยมาซื้อผ่านคลิปนี้กันเยอะนั่นเองนะครับอ่านะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะลองเอาไปถามตัวเองดูครับว่าคลิปของเราเป็นแนวไหนอ่าถ้าคลิปของเรานะครับเป็นนักรีวิวชอบป้ายยาเราป้ายยาจนเขาสามารถซื้อได้ไหมนะเราป้ายยาจนเขาคอมเมนต์ได้ไหม หลายหลายคนหรือรวมถึงตัวคิวเองนะคิวต้องมาเถียงกับตัวเองเลยนะคิวเนี่ยคิวเชื่อมาตลอดนะครับว่าคิวเนี่ยสามารถที่จะป้ายยาคนอื่นได้เข้าใจไหมคิวเชื่อว่าเฮ้ยเราก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วเราลองไปขายของใน TikTok คิวเชื่อไหมครับว่าแรกๆเนี่ยคิวขายของไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าคิวเนี่ยคิดว่าตัวคิวเนี่ยเป็นนักรีวิวเป็นนักป้ายยาการที่คนนึงจะเป็นนักป้ายยาได้เนี่ยมันต้องมีอะไรที่พิเศษถูกต้องไหมนะครับผมแล้วผมก็พยายามแล้วเออลองแล้วแต่มันไม่ใช่เรานั่นเองผมก็เลยมองกลับมาว่าเฮ้ยสรุปแล้วตัวเราเนี่ยอยากที่จะขายสินค้าแต่เราอยากจะขายสินค้าแบบไหนล่ะอ่านะครับในข้อที่สองนี้ก็จะแตกย่อยเข้าไปอีกนะครับผมว่าคุณอยากขายแบบป้ายยาอ่ะคุณก็ลองไปดูเลยหลายๆท่านนะครับที่เขาทำ TikTok โหดังๆแล้วป้ายยาเก่งๆเนี่ยโอ้โหก็ยอดวิวยอดขายก็ถล่มทลายนะอย่างที่สองครับเราเป็นพ่อค้าเลยนะครับผมพ่อค้าแม่ค้าเลยอย่างเช่นอา พิมรี่พายอย่างเงี้ยครับเขามาทำคลิปวิดีโอเขาก็ไม่ได้มาป้ายยาว่าตัวกระเป๋าตัวนี้เนี่ยอะไรคือเขาไม่ได้บอกว่ามาป้ายยาว่าสรรพคุณมันเป็นยังไงเขามาหยิบโพ่งเลยกระเป๋าตัวนี้นะ ที่อื่นเนี่ยมูลค่าเท่านั้นเท่านี้บาทแต่ที่นี่ถูกที่สุดใน TikTok เห็นปะ อันนี้คือการมาแบบพ่อค้าคือผมอ่ะก็ไปเจอจุดจุดนี้แหละจากตัวผมเองเนี่ยแหละเออนะครับผมว่าเฮ้ยผมลองป้ายยามาหลายทีแล้วผมป้ายยังไงก็ไม่ซื้อว่ะแต่พอผมมาขายแบบเนี้ยขายออกนะครับผมอ่ะต่อมาครับอีกรูปแบบหนึ่งนะก็คือการทำรีวิวลักษณะนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่แบบเฮ้ยดูคลิปละยังลังเลอยู่นะครับยังไม่มั่นใจนะเราก็เป็นเสียงอีกคนหนึ่งนะครับที่จะทำให้เขาเออมั่นใจเถอะมันราคาไม่ได้แรงมากลองซื้อไปใช้เพราะเรารีวิวแล้วเนี่ยมันดีจริงๆอะไรประมาณนี้นะครับผมโอ้โหในข้อสองนี้นี่เยี่ยมยอดมากๆถูกต้องไหมในข้อที่สามครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับแล้วก็อยากให้ทำกันนะครับผมเพราะว่ามันจะเชื่อมกันกับอัลกอริทึมหรือระบบ เอ ไอ ใน TikTok ถ้าเกิดคุณไม่สามารถที่จะทำให้ เอ ไอ รักหรือว่าลูกค้าชอบได้เนี่ย มันจะไม่ส่งคลิปของคุณไปยังให้ทุกคนดูมองไหมอ่านะครับผมซึ่งหลักการอัลกอริทึมเนี่ยคิวก็ได้สอนไว้เนาะ ในหลายๆคลิปแล้วเดี๋ยวคิวไปสรุปไว้ในท้ายคลิปแล้วกันนะสำหรับคนที่อยากรู้เกี่ยวกับอัลกอริทึมนะซึ่งข้อที่สามนะครับนั่นก็คือการตอบกลับทุกคอมเมนต์นะครับผมไม่ว่าเขาจะคอมเมนต์ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้คิวแนะนำว่าให้ตอบกลับทั้งหมดนะครับผมอย่างแรกเนี่ยการตอบกลับเนี่ยมันจะส่งผลต่อ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ก็มีคนคอมเมนต์เยอะก็น่าจะมีคนสนใจเยอะอย่างที่สองนะครับเวลาเราไปคอมเมนต์ตอบกลับ คนที่มาคอมเมนต์ในช่องเราอะครับว่าเราเขาก็จะคลิกเข้ามาดูคลิปเราอีกรอบหนึ่งมองไหมเขาก็จะมาดูว่าเออเราคอมเมนต์เขาว่าอะไรอะไรเงี้ยมันจะได้ยอดวิวเพิ่มไงครับอ่าและนอกจากนั้นครับการคอมเมนต์ตรงนี้นะครับก็จะไปเชื่อมกับข้อที่สี่นะครับผมข้อที่สี่เนี่ยคุณรู้ไหมครับว่าคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่เราอาจจะทำคลิปออกมาแล้วเนี่ยแล้วมีคนคอมเมนต์เยอะๆคุณสามารถเอาคอมเมนต์ตรงนั้นไปต่อยอดเป็นคลิปวิดีโอใหม่ได้ครับอ่าบางทีนะครับคุณโพสต์คลิปแรกไปเนี่ยโอ้โหคลิปก็ยอดวิวก็ดีระดับหนึ่งแต่คุณเอาคอมเมนต์ในคลิปนั้นนะครับไปตอบโอ้โหยอดวิวเนี่ยถล่มทลายนะครับผมถล่มทลายอย่างแรกครับ ทำไมเราเอาคอมเมนต์นะครับไปตอบแล้วยอดวิวเนี่ยมีโอกาสที่จะถล่มทลายมากกว่าคลิปแรกที่เราทำลงไปถูกต้องไหม ข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะไอ้จำได้จำจำได้จำจำไม่ได้จดนะครับผมข้อที่หนึ่งนะครับ คุณนะครับจะมีสองช่องทางในการให้ลูกค้าไปเจอคลิปนี้ของคุณครับอ่าอย่างแรกนะครับถ้าเกิดเราคลิปที่มีคอมเมนต์มาตอบลักษณะนี้นะเราจะเห็นกันนะครับผมอย่างแรกนะครับก็คือคนที่จะเข้าไปเห็นคลิปนี้นะครับนั่นก็คือคนที่มาใหม่เลยนะครับเราโพสต์ใหม่ลงไปปึ้งก็จะเห็นคลิปนี้นะครับสองครับคนที่จะมาดูคลิปนี้ได้จากที่ไหนครับจะมาดูได้จากคลิปแรกที่เราตามไปดูนั่นเองครับผมคลิปแรกนะครับที่เราดูนะครับแล้วก็ตามไปดูคลิปสองที่เราตอบเขานั่นเองครับผมฉะนั้นแหละครับคนมีโอกาสที่จะเข้าถึงได้มากกว่าครับยอดวิวก็เลยมากกว่านะครับผมและยังไม่พอนะครับคอมเมนต์เหล่านั้นนะครับถ้าเกิดคุณคัดเลือกดีๆนะครับมันจะเป็นคอนเทนต์ที่สุดยอดในช่องคุณได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเป็นคำถามหรือข้อสงสัยของลูกค้าของคุณจริงๆครับผมอ่านะครับผมอย่างเช่นเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยได้รับส่วนลดมาพิเศษจากปกติเนี่ยผมซื้อเนี่ยร้อยห้าสิบแต่คนมาคอมเมนต์บอกว่าผมกดได้ในราคาห้าสิบบาทเฮ้ยเขากดยังไงนะครับอันนี้แล้วก็ไปป้ายยาคนอื่นต่อว่าเฮ้ยวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องซื้อร้อยห้าสิบนะมีคนซื้อได้ในราคาแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมอันนี้ก็ไปป้ายยาได้อย่างเช่นคิวเนี่ยก็อาจจะไปตอบกับคอมเมนต์ครับในหลายๆมุมนะครับที่แบบลูกค้าถามคิวมาว่าเฮ้ยตัวนี้มันใช้ยังไงมันเป็นกลิ่นยังไงเนี่ยคือลูกค้าถามเราจริงๆแล้วเราก็สามารถตอบตรงๆได้เลยครับว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เคลียร์ปัญหาครับเคลียร์ปัญหาเคลียร์ข้อสงสัยแล้วเราจะขายสินค้าได้อ่านะครับผมง่ายๆเลยนะครับผมซึ่งโดยทั้งหมดทั้งมวลที่คิวได้กล่าวไปนะครับช่องนี้เนี่ยที่คิวทำขึ้นมานะครับไม่ใช่ของคิวอ่านะครับผมแต่เป็นช่องที่คิวได้ทำให้กับพี่หนึ่งคนนะครับที่ได้ซื้อแพ็กเกจสร้างและดูแลช่อง TikTok กับคิวไปนั่นเองนะคิวก็ยินดีกับพี่ท่านนี้มากๆนะครับผมก็ตอนนี้ก็เสือนอนกินกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับใครนะครับที่แบบวันนี้เราทำนายหน้า TikTok แล้วเราทำคลิปวิดีโอออกมาแล้วแล้วยังไม่มียอดขายแต่เราอยากได้รายได้จากช่องทางนี้นะหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับก็มีคนทำมาแล้วนะครับผมวันนี้ครับทีมงานของคิวเข้าไปช่วยเหลือให้ครับผมทีมงานของคิวจะเข้าไปช่วยอะไรบ้างครับผมอย่างแรกนะครับถ้าวันนี้นะครับคุณไม่มีสินค้านะครับคุณไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์ยังไงนะครับผมวันนี้ครับทีมงานของคิวเนี่ยมีสินค้าแล้วก็ทำคอนเทนต์ให้เลยครับผมอย่างที่สองครับวันนี้คุณบอกเฮ้ยพี่พี่ยังไม่มีช่องอ่ะช่อง TikTok พี่ก็คนติดตามไม่เยอะวันนี้คิวมีช่อง TikTok ให้ไปเลยครับยังไม่พอครับอย่างที่สามครับคิวเรามีคลิปวิดีโอแล้วคิวมีคลิปวิดีโอให้แล้วคิวมีช่องให้แล้วแต่พี่ไม่มีเวลาที่จะโพสต์คลิปวิดีโอใน TikTok อ่ะโอ้โหโพสต์วันละสามวันละห้าคลิปเนี่ยพี่งานยุ่งมากๆเลยอ่ะพี่ทำไม่ได้หรอกนะครับผมวันนี้ครับทีมงานของเราทำการโพสต์คลิปวิดีโอแล้วก็แนบตะกร้าสีเหลืองให้กับคุณเลยนะครับผมว่าง่ายๆครับโปรเจกต์นี้เนี่ยคิวเอามาช่วยเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ไม่มีเวลานะครับแต่อยากสร้างรายได้บนช่องทางนี้ครับผมนั่นคือโปรเจกต์สร้างและดูแลช่องครับเราทำคอนเทนต์ให้นะครับผมเราถ่ายคลิปวิดีโอให้จากอินฟลูเอนเซอร์นะยังไม่พอนะครับเรามีช่องให้สำหรับคนที่แบบไม่มีช่องหรือว่าช่องไม่สามารถสร้างรายได้ได้อันนี้ผมแถม ให้ช่องไปเลยนะครับผมยังไม่ยังไม่พอนะครับ วันนี้คุณมีช่องแล้วนะครับ คุณไม่มีเวลาโพสต์ทีมงานเราเนี่ยทำการโพสต์ให้ติดติดตะกร้านายหน้า TikTok ให้นะครับผมยังไม่พอนะครับผมวันนี้นะครับ ทีมงานเราเขียนแคปชั่นให้ใส่แฮชแท็ก เอส อี โอ ให้ทำทุกอย่างของคุณให้แบบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะคิวก็ขอเป็นของขวัญนะครับส่งท้ายปีสำหรับคนที่สนใจตัวสร้างและดูแลช่องครับ วันนี้ครับคิวได้ไปทำช่องให้กับคุณแล้วนะครับ ยังไม่พอครับวันนี้คุณยังได้คอร์สเรียนนะครับสำหรับตัวทำนายหน้า TikTok ว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณเอาไปทำต่อทำยังไงนะครับผมคุณยังได้ความรู้เกี่ยวกับตรงนี้ไปด้วยนะ ซึ่งคอร์สตัวนี้เนี่ยมูลค่าที่ผมแถมให้ฟรีๆนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจตัวสร้างและดูแลช่องสามารถติดต่อได้ยังไงนะก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดตรง คิว อาร์ code ตรงนี้ หรือว่าลิงก์ ไลน์ แอดด้านล่างนะครับสามารถทักเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็พิมพ์ว่า วี โอ ซี นะครับก็จะมีแพ็กเกจนะครับเกี่ยวกับการสร้างและดูแลช่องให้กับคุณได้ดูกันเลยนะ ว่าแต่ละแพ็กเกจเนี่ยมันเป็นยังไงคิวขอยกตัวอย่างละกันนะสักหนึ่งแพ็กเกจให้กับทุกคนได้ฟังละกันเนาะอ่ะอย่างเช่นเป็นแพ็กเกจตัวนี้นะครับก็เป็นแพ็กเกจเริ่มต้นของเรานะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่คุณจะได้ไปนะครับสำหรับการสร้างและดูแลช่องนะครับผมหนึ่งนะครับช่อง TikTok ไอ ดี สะอาดนะครับไม่เคยละเมิดสามารถขายของได้เลยนะครับผมสองนะครับเราจะทำคลิปวิดีโอจากอินฟลูเอนเซอร์ถ่ายคลิปให้คุณทำคอนเทนต์ใหม่ๆให้คุณนะครับยี่สิบ คลิปวิดีโอนะคุณไม่จำเป็นต้องตัดต่อเองวันนี้เราตัดต่อให้ลงให้ครับผมและนี่นะครับก็คือจะเป็นคลิปนะที่ผมได้ทำให้กับลูกค้าทั้งหมดนะครับไม่ว่าคุณจะชอบรูปแบบไหนตามนี้เลย
Yeah, every time I start to contemplate, yeah.
Senta vai novinha, com a pepequinha, senta vai novinha, senta vai novinha.
ไหนใครตามหาที่เก็บฟองน้ำล้างจานกันบ้าง นี่เลย ที่วางฟองน้ำล้างจาน
สามนะครับผมผมจะดูแลช่องนี้ให้คุณระยะเวลานะครับอยู่ที่หนึ่งเดือนขึ้นไปนั่นเองนะครับผมสี่นะครับผมวันนี้นะครับคุณยังได้บอทนะครับบอทตัวนี้ทำงานยังไงครับบอทตัวนี้นะครับสามารถลงคลิปวิดีโอนะครับแทนมือของคุณได้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งแพ็กเกจตัวนี้นะครับเริ่มต้นแค่เพียงนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับจ่ายครั้งเดียวจบไม่มีผูกมัดรายเดือนนั่นเองนะยังไม่พอนะครับผมสำหรับคนที่มีบัตรเครดิตนะครับผมโอ้แทบจะทุกแบงค์นะครับผมสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับได้นานสูงสุดสิบเดือนเลยครับผมโอ้โหสุดยอดไหมสุดยอดมากๆนะสุดยอดมากๆนะและคิวจะบอกตรงว่าตัวแพ็กเกจตัวสร้างและดูแลช่องของเราเนี่ยนะครับผมราคานี้เนี่ยมันจะอยู่แค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าคิวจะปรับราคาขึ้นแล้วนะแล้วปรับราคาขึ้นเนี่ยบางอันเนี่ยมันแพงแบบไปอีกเท่านึงนะทุกคนคิวก็เลยอยากให้ทุกคนนะครับได้รับโปรดีๆสิทธิประโยชน์ดีๆแบบนี้นั่นเองนะเช่นอีกหนึ่งแพ็กเกจแล้วกันนะแพ็กเกจแบบพรีเมียม วี วี ไอ พี หก นะครับผมวันนี้คุณได้ช่องไปแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้นะครับคุณได้ยี่สิบคลิปวิดีโอเปลี่ยนเป็นนะครับแปดสิบคลิปวิดีโอจากอินฟลูเอนเซอร์โคตรเยอะเลยนะครับผมในต้นคลิปนะครับติดแค่เพียงสองคลิปเนี่ยได้ สองแสน และคุณนะครับมีโอกาสถึงแปดสิบคลิปในการถ่ายโดยอินฟลูเอนเซอร์ครับมันจะมีโอกาสขนาดไหนครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยราคาแค่เพียง ส หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับแพ็กเกจพรีเมียมของเรานะซึ่งแพ็กเกจ วี ไอ พี พรีเมียมในการดูแลช่องของเราเนี่ยนอกจากนะครับคุณจะได้ตัวช่องไปแล้วตัวคลิปไปแล้วนะครับผมคุณยังจะได้การดูแลแบบ วี ไอ พี นะครับแบบพิเศษเฉพาะคุณเท่านั้นนะครับผมสำหรับคนที่สนใจทั้งหมดทั้งมวลนี้นะก็สามารถทักลิงก์ไปที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมแล้วพิมพ์ว่า วี โอ ซี ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีแล้วถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเวลามีคลิปดีๆแบบนี้ครับจะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอคุณเป็นคนแรกๆสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับตัวอัลกอริทึมเดี๋ยวคิวคอมเมนต์ไว้ให้บ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับ